สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบและวิดีโอรีวิว เรียกเป็นวิดีโอรีวิวได้หรือเปล่าวะ เพราะว่ามีน้องขอเข้ามาเนาะเขาบอกว่าให้ทำรีวิวขนมที่ อ่าเป็นขนมยุค เก้าสิบ ที่มีขายในเซเว่นเก่าแก่กว่า สี่สิบ ปี กินแล้วนะ ถั่วเขียวอะไรวะ เป็นกลิ่นเค็มที่ สดชื่น เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อขนมก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวโบขอตัวไปเซเว่นก่อน ไปจ้า ทาดา และนี่ก็คือขนมทั้งหมดที่เราไปช็อปมาจากในเซเว่นนะคะทุกคน มีทั้งหมด สิบ อย่างเนาะที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ เออ มีทั้งแบบกล่องแบบปี๊บแบบถุงแบบแพ็ค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทุกคน อย่างแรกของเราก็คือ ขนมเค้กโบราณนะคะทุกคน อันนี้เขาเขียนว่าเป็นสูตรเก่าแก่กว่า สี่สิบ ปี โอ้โห อันนี้ชื่อชื่อ ชื่อว่าขนมปังสยามนะคะทุกคน เขาผลิต อันนี้น่าจะเป็นพศที่เขา เริ่มก่อตั้ง ปะพศสองพันห้าร้อยสิบห้า โบยังไม่เกิดเลยทุกคน โอ้เก่าแก่กว่า สี่สิบ ปีจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเนาะว่าหน้าตาข้างในจะเป็นยังไง ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นขนมปังแบบเป็นก้อนๆอ่ะ เออ หกก้อน มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันน่ากินมากทุกคนดูสิ กินแล้วนะ อืม เนื้อเค้กคือนุ่มมากนะคะทุกคน มันจะมีความหอมของแบบ เป็นตัวครีมอ่ะ เออ แล้วก็เนื้อแป้งก็แบบว่ามีกลิ่นหอมแบบหอมอ่อนๆ รวมๆก็คือ อร่อยเนาะ ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้เลย แต่ว่าแบบเนี้ยเขาจะมีขาย หลายแบบมากเลยนะ จะมีทั้งฟักทอง กล้วย เผือก แล้วก็มัน เออ แต่ที่โบได้มาวันนี้ก็คือเป็นเผือกนะคะทุกคน มาลองชิมกัน จริงๆอ่ะมันก็เหมือนพวกขนมที่ขาย ขายเป็นขนมปี๊บนั่นแหละโบว่านะ นี่ จะเป็นแบบเส้นๆแบบนี้ อืม เป็นเผือกแท่ง ทอดกรอบรสเค็ม เค็ม รสเค็ม ต่อไปอันที่สามกันเลยนะคะทุกคน เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่า เราจะรีวิวแบบรวดเร็ว อันนี้ก็คือ ถั่วเขียว มันคือถั่วเหลือง ถั่วเหลืองไม่ใช่เหรอ
ไม่เชีย
เหรอ อ้าวโบเข้าใจว่ามันเป็นถั่วเหลืองมาตลอดเลยนะ เอาจริงปะเนี่ย อ่ะ เรามาชิมกันดีกว่า แต่ว่าอันเนี้ยที่เขาขายอ่ะ ที่มันเป็นพวกขนมโบราณอ่ะ เขาจะขายแบบว่าเป็นรส original ดั้งเดิมใช่ไหม คือแบบว่าเป็นรสเค็มอ่ะ แต่ว่านี้ที่โบซื้อมา โบหาดูแล้วทุกคนมันไม่มีรส original แต่อันนี้จะเป็นรสต้มยำนะคะ มีความหอมของกลิ่นต้มยำ มีกลิ่นข่ากลิ่นตะไคร้ลอยขึ้นมา อืม อร่อย เฮ้ย ยังไม่ได้กิน หอม อืม อืม มีกลิ่นของมะนาว มีรสเปรี้ยวนิดนึง หรือว่าโบโบมโนเองวะ
ก็ต้มยำไง
เออ มันมีกลิ่นเปรี้ยวของมะนาวแบบติดปาก แล้วก็กลิ่นหอมของมะนาวลอยขึ้นมา อืม ประมาณนั้นนะคะทุกคน อร่อย อันนี้ก็ถือเป็นขนมที่โบชอบเหมือนกันนะ เป็นขนมขนมโบราณที่แบบมันกินง่ายอ่ะ เออ แล้วมันก็เป็นธัญพืชเนาะ ต่อไป จะเป็นขนมไส้สับปะรดนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในตระกูลพวกขนมปี๊บเหมือนกันเนาะที่ขายแบบว่าเป็นแบบเป็นปี๊บอะ รูปลักษณ์ของเขาก็จะเป็น จุดเด่นจุดขายเลยก็คือจะเป็นรูปดอกไม้นะคะทุกคน แล้วไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นไส้สับปะรดหอมๆ อร่อยมาก ต่อไปนะคะทุกคน ขนม ตุบตับ เขาอ่านว่าตุบตับหรือตุบตับวะ
ตุ๊บ
ตุบ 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 ตุบไม่โทษหรอ
ตุ๊บตับ
ตุบ ตุบ มันเป็นไม่ตี มันต้องเป็นตุบตับ ตุบตับ เออ ช่างมัน ปล่อยผ่านไป ครูภาษาไทยร้องไห้แล้วเด้อล่าสุดนะ ขนมตุบตับก็คือ เป็นคัดเป็นถั่วลิสง ใช่ปะ เป็นขนม ถั่วลิสง กวนเหรอ บดเหรอ หรืออะไรอ่ะ เขามาทำยังไงอ่ะ เขามาทำยังไงกินอ่ะ บุ๊ไม่แน่ใจอ่ะ เออ นั่นแหละ ใดๆมันก็คือขนมตุบตับ บุ๊ไม่รู้ว่าเขาผลิตยังไง เมื่อกี้หาดูแล้วมันไม่มีบอก ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นแพ็กเกจเล็กๆอย่างนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าเนาะ คล้ายๆลูกอมเลยนะเนี่ย อืม คือมีความถั่วมากอะทุกคน คือถั่วลิสงเลย แล้วก็น่าจะมีความหวานของน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วถั่วลิสงมันไม่ได้หวานขนาดนี้ ความรู้สึกตอนกินก็คือแบบว่า มันจะเป็นผุยผงแล้วก็จะละลายในปากจนนุ่มๆ ไม่นุ่มกรอบ
แล้วตุ๊บตับสมชื่อไหม
ๆ เออ นั่นแหละ ไม่ตุบตับ
ตุ๊บตับก็คือการแบบว่า
ไม่ค่อยตุบตับ ตุบตุบตุบตับ ผ่านไป อย่างที่หกกันเลยนะคะทุกคน คอป ขนมซีเรียลในตำนานเนาะ สมัยเด็กๆ ต้องทุกคนต้องเคยกินแหละ เพราะว่ากินกับนมก่อน เป็นอาหารเช้าก่อนไปโรงเรียน สมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะ เด็กๆแบบว่าพวกน้องหลานๆของโบอย่างนี้เขาก็ชอบกินกับนมอ่ะ ก่อนไปโรงเรียน ก็ไม่ถือว่าเป็นขนมโบราณป่ะ เพราะว่าสมัยนี้ก็ยังแบบว่ามีอยู่
ไม่มันมีมานานแล้ว
เออ มันมีมานานแล้ว อาจจะแบบว่ามาเปลี่ยนยี่ห้อไปตามยุคตามสมัยอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าคอปเนี่ย เมื่อก่อนก็ยังเป็นคอปอยู่นะ เมื่อก่อนมันจะเป็นถุงเล็กๆเนาะ โบจำได้
หรือว่าห้าบาท
อันนี้สิบบาทนะคะทุกคน เมื่อก่อนจะเป็นถุงเล็กถุงละห้าบาท แต่ตอนนั้นเราคิดว่าขนมมันได้เยอะมากเลยนะ แกะไม่ได้ด้วยล่าสุด นี่ กลิ่นหอมช็อกโกแลตโรยลอย ลอยลอยลอยอะไรวะลอยเขาเตะจมูก มันชิ้นเล็กกว่าเมื่อก่อนมากเลยอะ หรือคิดไปเองวะ
มือใหญ่ขึ้น
<laughs> อ่ะเราจะมาชิมดีกว่า เดี๋ยวนี้โบก็ยังกินอยู่นะทุกคนถือว่าเป็นเอา ขนมกินเล่นที่กินบ่อยสุดอะช่วงเนี้ย แต่ว่าโบอะ โบจะไม่ค่อยชอบกินกับนมเท่าไหร่เพราะว่าโบไม่ชอบ texture ในความที่แบบว่า มัน มันหยุ่ยๆอะเวลามันโดนนมอะมันมันนุ่มเกินไปอะเออกินกับนมก็คือเอามากินอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ดูดนมตามทีหลังเอออย่างนั้นอะ เป็นตั้งแต่เด็กๆเลยเด็กๆก็กินอย่างนั้นไม่เทใส่ถ้วยกิน ต่อไปอย่างที่เจ็ด ลูกอมคูก้ารสนมนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้มันก็มีแบบว่าหลายรสมากเลยเนาะ เป็นคล้ายๆคูก้า ลูกอมที่แบบว่าเป็นลูกอมเคี้ยวได้อะทุกคนเมื่อก่อนอะคูก้าดังมากเลยนะ สมัยโบอะตอนโบซื้ออะเขาจะขายสองเม็ดบาท อืม สองเม็ดบาทแต่อันเนี้ย ซองละห้าบาทได้สองสี่หก เจ็ดเม็ด ก็ตกเม็ดละเท่าไหร่วะ
บาทสี่สิบสตางค์
บาทสี่สิบ เม็ดหนึ่งอะนะ
อืม
โอ้โห ถือว่าแพงขึ้นอยู่นะจากเมื่อก่อน
แต่ก่อนเม็ดละห้าสิบสตางค์
ใช่เมื่อก่อนนะกินจนฟันผุเลยแหละแอบกินคูก้าเนี่ย แต่รสชาติมันจะเหมือนเดิมไหม รู้สึกว่ามันเล็กลงอะรู้สึกเม็ดเล็กลงกว่าเดิมเองนะ
มือใหญ่ขึ้น
อะไรอะไรก็เล็กลงหมดเลยเนาะ นี่
เอาโตขึ้น
อืม เพราะมันต้องแข็งเลยวะ รู้สึกว่าเมื่อก่อนมันจะเคี้ยวง่ายกว่านี้เนาะ อืม อาจจะแบบว่า มีกระบวนการผลิตที่แบบว่า ทันสมัยขึ้นกว่าเดิมมันก็เลยแบบว่าคงความแข็งไว้ได้นานอืม แต่ตอนนี้ กระบวนการเคี้ยวของโบไม่ไหวละ ฟันหัก อย่างต่อไป อย่างที่เท่าไหร่วะ แปด เราก็ยังอยู่กับ ลูกอมเคี้ยวหนึบของเราอีกเหมือนเดิมนะคะก็คือยี่ห้อ Last Last เออ อันนี้ก็ฮิตเหมือนกันสมัยโบนะ คือแบบว่า ขายสองเม็ดหนึ่งบาทเหมือนกัน ชิมกัน เม็ดเล็กมากเลยเนาะ จิ๋วจิ๋วอ่ะ
เราโตขึ้น
อืม
แต่ก่อนเป็นรูปวงรีไม่ใช่เหลี่ยมนี้
มีไส้แบบนี้นะคะ ไส้ช็อกโกแลตน้องมากเลย เออใช่ เมื่อก่อนมันจะเป็นรูปวงรีใช่ไหมพี่บอม มันก็เลยดูใหญ่นะ แต่อันนี้มันแบบว่า เป็นสี่เหลี่ยมอะ แต่ว่า อันเนี้ยเขามีคำถามด้วยว่ะ เขาทำแพ็กเกจออกมาใหม่อะเป็นแบบว่า อย่างเงี้ย มีคำถามอะไรเอ่ยอะคำถามกวนๆอะ ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นอันนี้เลย ไม่มีใครไม่เคยกินโบเชื่อ เพราะว่าเมื่อก่อนอะมันจะเป็นแผง เป็นขนมที่โบชอบมากนะคะทุกคน มันเป็นกึ่งขนมกึ่งนมอะเออคือคือปกติเราอะตอนไปโรงเรียนใช่ไหม สมัยประถมเลยจำได้ คือครูแจกนมแบบว่าที่โรงเรียนเขาจะให้กินนมตอนเช้า แล้วก็หลังเลิกเรียนเงี้ยครูก็จะให้นมกลับมากินที่บ้านใช่ไหม คือโบอะกับเพื่อนอะเป็นคนที่แบบว่า คือดื้อมากอะเว้ย จะแบบว่าไม่ค่อยชอบกินนมอะคือครูแจกนมให้กินอย่างเงี้ย คือโบตัวเล็กด้วย ตัวเล็กสุดในห้องนะตอนนั้นนะตอนประถมอะ เออเพิ่งมาตัวโตกว่าเพื่อนก็ตอนป สี่ คือ ตัวเองอะจะเป็นคนกินนมแบบกินนมไม่หมดอะแล้วครูอะก็จะให้โบอะ ด้วยความที่เราตัวเล็กอะเนาะให้เรากินสองถุงกินให้หมดแล้วต้องยืนกินตรงนั้นด้วยนะเออนั่นแหละโบก็จะแอบไว้แอบแบบกินบีบเข้าปากให้มันหมดเมื่อก่อนนมมันจะเป็นถุงๆเนาะมันไม่ใช่เหมือนกล่องเป็นสมัยนี้นะ คือบีบเข้าปากแล้วก็อมไว้แล้วโบก็จะไปบ้วนทิ้งไว้ทุกคนเออนั่นแหละ ตอนนี้ก็เลยแบบว่า ไม่สูงขึ้นเลยเออ เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบ แผงปะเขาเรียกแผงปะ
แผงสี่เมตร
เออเป็นแผงสี่เม็ดอะเออแล้วก็อันเนี้ยมันเพิ่งมามีตอน โบอยู่มัธยมแล้วมั้งเออแล้วโบก็ชอบซื้อกินมากมันเป็นนมผงอัดเม็ดด้วยของ นมผงของสวนดุสิตนะคะทุกคนชอบกินมากเลย
ปี ปีสองปีที่แล้วฮิตมากจน ขาดเซเว่น
ขาดตลาดใช่เซเว่นไม่มีขายทุกคนจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีแบบว่าหลายยี่ห้อเหมือนกันที่ทำออกมาเป็นนมผงอัดเม็ดอย่างเงี้ยแต่ว่าโบก็ยังชอบกินยี่ห้อนี้อยู่ดีเออ
อืม
หอม กลิ่นนมผงจริงอ่ะ อืม เนี่ยเด็กๆที่ไม่ชอบกินนมอ่ะมีประโยชน์นะคะทุกคนกินได้ฟันไม่ผุนะเนี่ย เราก็ได้เดินทางมาถึงอย่างสุดท้ายของเราแล้วนะคะทุกคนก็คือ ทาดา ขนมขาไก่ในตำนานต้องไปขาใหญ่ด้วยนะขาเล็กไม่ได้เด้อ อันนี้เขามีขายที่เซเว่นแล้วนะทุกคนแบบเป็นขนมปี๊บแบบเนี้ยเออเป็นข้างนอกอะมันจะเป็นปี๊บใหญ่ๆใช่ไหม คือแบบถ้าซื้อขาไก่ไว้ที่บ้านนะก็คือกินได้ตลอดเลยเออโบเป็นคนที่กินกินได้แบบไม่เบื่อแต่ว่าต้องเป็นขาไก่ที่แบบว่ารสเค็มด้วยนะห้ามปรุงรสเด็ดขาด อันนี้ก็มีขายที่เซเว่นเนาะก็ตกปี๊บละ ไม่ตกสิเขาขายปี๊บละหกสิบเก้าบาทใช่ป่ะพี่วอม
อือฮึ
อืม แกะจะไหนละที่นี่
บอก
โอเค อืมกลิ่นเค็มเตะจมูกแบบว่า มันมันเป็นกลิ่นเค็มที่แบบว่าเรากินได้ตลอดแล้วแบบ เป็นกลิ่นเค็มที่ สดชื่น แปลกๆเนาะเออนั่นแหละตามนั้น เนี่ยเป็นขนมที่โบกินได้ตลอดกินได้แบบเป็นปี๊บเลยก็ได้นะทุกคนกินแบบมันมันกินแล้วแบบมันมันไม่เบื่อมันกินได้แบบว่ามันเคี้ยวเพลินอ่ะมันมันอ่ะเออ อืม อืมอร่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่เขามาทำอ่ะเขาจะไปทำเป็นแบบว่าขาไก่ แท่งเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบเล็กๆแล้วก็ปรุงรสเป็นรสแบบว่าบาร์บีคิวรสต้มยำรสหม่าล่านู่นนี่นั่นอืม แต่ก็ไม่เลิศเท่า original เอาจริงโบชอบกินรสเค็ม original มากเลย อืม ขาไก่คือ the best มาก อ่ะโอเคทุกคนทั้งหมดนี้ก็คือขนมโบราณที่ ยังมีขายที่ในเซเว่นอยู่นะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่า หาซื้อร้านที่เป็นขนมโบราณขายเลยโดยตรงเนี้ยไม่เจอก็ที่คิดถึงขนมโบราณก็ไปดูหาซื้อได้ที่ในเซเว่นได้เลยมีหลายหลายอย่างเหมือนกันที่โบ เห็นเนาะแต่ว่าโบได้เลือกมาก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนหนึ่งเดี๋ยวนี้เซเว่นเขาแบบว่า มีทุกอย่างแล้วจริงอยากได้อะไรก็ไปเซเว่นก็ยังอร่อยเหมือนเดิมคงรสชาติเหมือนเดิมเลยนะคะก็แค่แบบว่ามีแพ็กเกจที่ packaging ที่ดูดีขึ้นเออแต่ว่ารสชาติความขนมความอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นขนมปี๊บ โบราณเหมือนเดิมเลยทุกคนอืมนั่นแหละสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนโบก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนใครอยากให้โบมาทำรีวิวขนมอะไรอีกหรือว่าอยากแนะนำให้โบไป กินอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขาไก่คือ the best มากอย่าลืมไปซื้อกินนะทุกคน อร่อยจริง
มีอะไรแม่หลังบ้าน
อืมอร่อยทุกอย่างเลย